สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เรามาอัปเดตเรื่องราวของเด็กไทย 2 คน ซึ่งตอนนี้เขาจะมาเจอกัน และก็เป็นอีกคู่เลยที่แฟนๆเนี่ยอยากเห็นโมเมนต์ร่วมกันมากๆนั่นก็คือพี่มินนี่ G Idle นะครับแล้วก็น้อง Natty จาก Kiss of Life ซึ่งในตอนนี้เนี่ยทั้ง G Idle มินนี่นะครับแล้วก็ Kiss of Life ทั้งวงเลยจะมาเจอกันในงานที่ประเทศไทยนั่นก็คือ Golden Wave in Bangkok พี่มินนี่นะครับจะรับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินงานในครั้งนี้ที่ประเทศไทยเลย ซึ่งมินนี่เนี่ยก็จะมาโชว์พร้อมกับเพลงเดบิวต์โซโล่ที่เพิ่งปล่อยมานี้ด้วย และหนึ่งในนั้นศิลปินที่คอนเฟิร์มแล้วว่าจะมาเข้าร่วมก็คือ Kiss of Life แฟนๆบอกว่าขอสักหนึ่งคอนเทนต์ได้ไหมจะเป็นของพี่มินนี่หรือว่าเป็นทางฝั่งของ Natty เองก็ได้ เพราะว่าพี่มินนี่เนี่ยเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับในเรื่องของการอัพรูปลงคอนเทนต์ใน Instagram เข้าไปดูเลยคืออยากจะถ่ายปกแมกกาซีนในทุกๆวัน ส่วน Kiss of Life นั้นก็เป็นวงที่มีอิสระมากๆในการจะไป challenge กับศิลปิน ทั้งรุ่นพี่ทั้งรุ่นเดียวกัน ทางค่ายให้อิสระช่ำๆอยู่แล้วก็รอดูกันนะครับว่าจะเกิดโมเมนต์พี่มินนี่น้อง Natty หรือเปล่า ยิ่งทั้งสองคนเป็นเด็กไทยด้วยแล้วมาเจอกันในงานที่ประเทศไทยนี่อีก ยิ่งทำให้แฟนๆไทยลุ้นว่าจะมีโมเมนต์คู่กันของสองสาวไทยสุดปัง ซึ่งก็เป็นตัวท็อปของเจนทั้งคู่เลยทั้งมินนี่ G Idle แล้วก็ทั้ง Natty Kiss of Life ทุกคนอยากเห็นโมเมนต์กันหรือเปล่า ส่งข้อความนะครับคอมเมนต์ถึงพี่มินนี่น้อง Natty กันเยอะๆเลยนะแล้วมารอดูกันนะครับว่าจะได้โมเมนต์อย่างที่แฟนๆชาวไทยเนี่ยรอดูกันหรือเปล่าระหว่างมินนี่กับ Natty ที่ Golden Wave in Bangkok นะครับคลิปนี้ก็ไว้อัปเดตเพียงเท่านี้เดี๋ยวมากันใหม่ครับกดไลค์กด subscribe กันนะครับ